ต่อให้เราชอบอะไรมากแค่ไหนอะทุกคนแม่งเบื่อหมดเว้ยแล้วคืออย่างต้นไม้ต้นไม้เป็นคนทำงานตาม feel เหมือนกันแต่ว่าต้นไม้ไม่ใช่คนที่ขี้เกียจคือทำงานตาม feel หมายถึงว่าวันนี้มี feel อยากทำงานจังเลยก็จะทำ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 แต่วันไหนเบื่อต้นไม้ไม่อยากทำงานแต่ต้นไม้อยากทำงานอดิเรกงานอดิเรกของต้นไม้คืออะไรแม่งก็คือของเล่นอะ <laughs> แม่งก็เลยสามารถทำได้เรื่อยๆทำได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะการทำของเล่นนะทุกตัวมันไม่ได้แตกจุดเดียวกันหมดอะมันมีอะไรใหม่ๆให้เราเรียนรู้ในระหว่างทางการทำงานอะถามว่าเบื่อไหมเบื่อแต่ถามว่าให้เลิกทำไหมมันก็ไม่เลิกเพราะมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันคืองานที่เรา มันทัชเราจริงๆอะเราชอบมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ถ้าทำงานประจำอะมันจะแบบมึงคุณต้องตื่นกี่โมงคุณนู่นคุณนี่คุณจะต้องตอกบัตรให้ทันตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกแต่อย่างต้นไม้เงี้ยต้นไม้ตื่นกี่โมงก็ได้แต่ต้นไม้จะมีวินัยในตัวเองว่าแบบถ้าวันนี้ฉันตื่นสายฉันต้องทำงานสามารถทำงานลากยาวได้อย่างน้อยอ่ะงานอ่ะมันจะต้องเสร็จตามโกที่เราตั้งไว้ว่าตัวนี้จะต้องเสร็จวันไหนวันไหนเราสามารถ manage การทำงานได้ค่ะเอาจริงๆคนเขาจะบอกว่ามันดูสบายนะทำงานอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช่ <laughs> สบายแล้วเราก็ชอบอย่างนั้นแต่ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายทุกงานต่อให้นั่งทำงานอยู่ที่บ้านน่ะถ้าเราลง detail ไปในเนื้องานจริงๆอ่ะมันยากหมด